Adisebaba.
ราพันเซลกับสามความช่วยเหลือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลแสนไกล มีแม่มดใจร้ายนามว่าคามิลล่าอาศัยอยู่ในหอคอยสูง วันหนึ่งคามิลล่าตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองกลายเป็นหญิงชรา นางจึงรีบไปดูตัวเองในกระจก
ฮะ โอ้ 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 ไม่นะ โอ้ไม่ พัดของข้า
คามิลล่ามองดูรูปร่างหน้าตาของตัวเองและไม่พอใจเป็นอย่างมาก นางจึงไปหยิบพัดทองคำเวทมนต์ของนางมา ปกติแล้วเมื่อนางโบกพัด นางก็จะอ่อนเยาว์ขึ้นทันที
โอ้ ทำไมไม่ได้ผลแล้วเนี่ย
คามิลล่าต้องใช้ทองคำเพื่อทำให้นางอ่อนเยาว์ลง และมีชีวิตรอดไปได้ นางได้ทองคำเหล่านี้มาจากเรือนผมยาวสีทองของเจ้าหญิงผู้งดงามนามว่าราพันเซล
ท่านราชินี ในคัมภีร์เวทมนต์อาจมีทางออกของปัญหานี้ก็ได้นะคะ
คัมภีร์เวทมนต์งั้นเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ ฮ่า ข้าว่าข้าเจอแล้ว
อย่างไรก็ตาม คามิลล่าไม่พอใจกับคาถาที่นางเจอในคัมภีร์เวทมนต์เลย เพราะตามคาถาเหล่านี้ นางจะอ่อนเยาว์ลงได้หากนางให้ความช่วยเหลือ3ครั้งติดต่อกัน
ความช่วยเหลือ3 ครั้ง ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
เราไม่ถนัดให้ความช่วยเหลือนะคะท่านราชินี ถ้ามีคาถาที่ท่านถนัดกว่านี้ล่ะก็
ข้าไม่รู้ว่าการช่วยเหลือนี่มันต้องทำยังไง แถมยังต้องช่วยตั้ง3 ครั้ง
อ้อหรือว่าท่านลองถามราพันเซลดูไหม นางเป็นคนดีมากไม่ใช่เหรอ
เรียนรู้การช่วยเหลือผู้อื่นจากราพันเซลเหรอ
ในเมื่อแม่มดใจร้ายไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้แล้ว นางจึงตกลงลองใช้ตัวเลือกนี้และไปหาราพันเซล ในขณะเดียวกันนั้น ราพันเซลกำลังดื่มน้ำชากับซินเดอเรลล่าและสโนไวท์ในสวนอันสวยงามอยู่
ชอบชารสนี้ไหม รสชาติดีมากเลยราพันเซล เราชอบมาก
แม่มดใจร้ายคามิลล่าหยุดครุ่นคิดเมื่อเห็นเหล่าเจ้าหญิงดื่มชาด้วยกัน
เห็นไหมเจ้าไม้กวาด เหล่าเจ้าหญิงดูจะมารวมตัวกันเพื่องานเลี้ยงฉลองความช่วยเหลือ เย่
จากนั้นนางก็แทรกเหล่าเจ้าหญิงด้วยไม้กวาดบินได้ ตายแล้ว เอ๊ะ แม่มดคามิลล่า อย่าเข้ามาใกล้ข้ากับเพื่อนๆนะ
ใจเย็นนะราพันเซลผู้น่ารัก ข้าไม่ได้มาทำร้ายเจ้า ข้ามาขอความช่วยเหลือต่างหาก
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกคามิลล่า
ดูข้าสิราพันเซล ข้าไม่มีแรงจะไปทำร้ายเจ้าได้หรอก ข้าต้องให้ความช่วยเหลือ3 ครั้ง
ความช่วยเหลือ
ใช่แล้ว ถ้าเจ้าสอนความช่วยเหลือครั้งใหญ่3 ครั้งให้ข้า ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกเลย
ราพันเซลพิจารณา และชอบความคิดที่คนใจร้ายอยากจะทำความดี เอาล่ะคามิลล่า ข้าจะช่วยเจ้า
<laughs> บอกข้าสิ แล้วข้าจะทำเลย
ความช่วยเหลือครั้งแรก เห็นต้นไม้แห้งๆตรงนั้นไหม ช่วยรดน้ำจนใบของมันเขียวขึ้น แล้วมันก็จะออกผลอีกครั้ง ถึงแม้ว่าคามิลล่าจะบึ้งหน้าใส่การทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น นางก็รีบไปรดน้ำรากต้นไม้ทันที จากนั้นต้นไม้ก็เจริญเติบโต เปลี่ยนเป็นสีเขียวและเต็มไปด้วยผลไม้สุก ตรงทางข้างหน้าข้าเห็นนายพรานสองนาย สัตว์ป่าอาจกำลังตกอยู่ในอันตราย จงไปช่วยเพื่อนๆเราเร็ว คามิลล่าขึ้นขี่ไม้กวาดด้วยความลังเล และไปสกัดทางนายพรานทั้งสองที่กำลังเดินทาง นายพรานทั้งสองหวาดกลัวมาก เมื่อเห็นทั้งไม้กวาดบินได้และแม่มดแก่หน้าตาน่าเกลียด
โอ้ยโอ้ยวิ่ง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 
และพวกเขาก็วิ่งหนีไปทิ้งสัตว์ที่โดนจับได้ในกรงเอาไว้ แม่มดแก่ใช้คาถาปลดล็อกกรงขัง สัตว์ทั้งหลายจึงเป็นอิสระอีกครั้ง คามิลล่ากลับไปหาราพันเซล เพื่อดูว่านางต้องทำอะไรอีกสำหรับความช่วยเหลือครั้งที่3ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย
เอาละราพันเซล บอกสิความช่วยเหลือครั้งสุดท้ายคืออะไร
ราพันเซลครุ่นคิดอยู่นานเกี่ยวกับความช่วยเหลือครั้งสุดท้าย ในป่านี้อาจมีสิ่งมีชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บ จงเดินทางเข้าไปในป่า พลิกดูหินให้หมดทุกก้อน แล้วถ้าเจ้าเห็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บก็ช่วยเขา แม่มดคามิลล่าเดินทางเข้าไปในป่าด้วยความลังเลอีกครั้ง นางเดินไปมาอยู่ในป่าเกือบทั้งวัน ในขณะนั้นเอง นางเห็นลูกหมีที่โดนหนามตำเท้า เด็กน้อยน่ารักสองคนที่หาทางกลับบ้านไม่เจอ และอีกาที่กำลังจะโจมตีลูกนกตัวน้อยที่ตกลงมาจากรัง
ดูสิเราต้องช่วยใครต่อใครให้วุ่นวายไปหมดแล้วทีนี้ข้าต้องช่วยใครล่ะเนี่ย
ข้าก็งงไปหมดแล้วท่านราชินี ข้าว่าเรากำลังจะตัวแตกเพราะทำความดี
คามิลล่าคิดสักพักและตัดสินใจช่วยเหลือลูกหมีที่ได้รับบาดเจ็บ นางรีบเข้าไปหาหมีน้อยและดึงหนามที่ตำเข้าไปในเท้าของเขาออกมาทันที ในขณะที่คามิลล่ากำลังคิดว่านี่คือความช่วยเหลือครั้งที่3ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของนางแล้ว เจ้าหมีน้อยน่ารักที่เอาหนามออกได้แล้วก็ทำให้อีกาตกใจแล้ววิ่งไล่อีกา เมื่อเด็กน้อยหลงทางสองคนเห็นว่าอีกาไม่อยู่แล้วพวกเขาจึงเข้าไปอุ้มลูกนกและเอามันไปวางคืนไว้ในรังบนต้นไม้หลังจากนั้นแม่นกก็บินมาทันที นางอธิบายทางกลับไปยังตัวเมืองให้เด็กน้อยทั้งสองฟังเพื่อตอบแทนบุญคุณที่พวกเขาช่วยชีวิตลูกของนางไว้ ดังนั้นเด็กน้อยจึงเดินกลับไปตามทางที่ถูกต้องและไปถึงบ้านในที่สุด
เราช่วยเหลือครั้งเดียวแต่กลายเป็นช่วยตั้ง3 ครั้งแน่ท่านราชินี
และแล้วเมื่อคามิลล่าให้ความช่วยเหลือมากกว่า3 ครั้ง นางก็ได้รูปร่างหน้าตาที่อ่อนเยาว์กลับคืนมา
โอ้ ในที่สุดข้าก็อ่อนเยาว์อีกครั้ง
ราพันเซลผู้แอบดูอยู่หลังต้นไม้เห็นการทำความดีของคามิลล่าที่ส่งผลช่วยเหลืออีกหลายคน เธอจึงรีบเผยตัวออกมาทันที โหข้าไม่อยากเชื่อเลยคามิลล่าแค่ความช่วยเหลือครั้งเดียวเจ้าก็ช่วยเหลือผู้อื่นไว้ได้มากมายเห็นหรือยัง
ไม่ ราพันเซลไม่ ตอนนี้ข้าก็กลับไปทำเลวได้เหมือนเดิมแล้วข้าก็ยังไม่ยอมปล่อยผมทองคำของเจ้าไปหรอกนะ
ความดีมีค่ามากกว่าผมของข้าคามิลล่าจำไว้ด้วย แม่มดใจร้ายขึ้นขี่ไม้กวาดและบินกลับไปยังหอคอยของนาง ในไม่ช้านางก็เริ่มวางแผนเพื่อแย่งชิงผมของราพันเซลมาให้ได้ น่าเสียดายที่คามิลล่าไม่เคยตระหนักได้เลย ว่าการทำความดีทุกครั้งมีค่ามากกว่าทองคำ